พสุดา สะพานเทพสุดานี่เพิ่นว่ายาวจักกิโลเนาะข่อยเลยสิย้ายได้ขี่รถขึ้นไป ลองเบิ่งจ้ะ เป็นจั่งใดจ้ะ นี่ล่ะคือวิวทิวทัศน์สะพานเทพสุดาจ้ะ ความยาวเพิ่นบอกว่าสามกิโลว่าซั่น เป็นจั่งใดจ้ะวิวทิวทัศน์อยู่กาฬสินธุ์จ้ะ สะพานเทพสุดาอยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะ คุณหมู่ ไอ้คนเขาเจ้าก็มา ชมวิวทิวทัศน์อยู่บนสะพานนี่แหละจ้ะ ตอนค่ำก็จะมาเก็บวิวบรรยากาศ เดี๋ยวขากลับมายังสิมาเก็บวิวบรรยากาศให้เบิ่งนำกันจ้ะ เป็นจั่งใดจ้ะ ผู้คนก็มาหลายจ้ะ สะพานเส้นนี้จ้ะเพิ่นบอกว่าเป็นสามกิโล สะพานมันสิข้ามไปฮอดฝั่งใดก็ล่ะ
อำเภอหนองกุงศรี
อำเภอหนองกุงศรีจ้ะสะพานเทพสุดา
จากอำเภอสหัสขันธ์ ไปหนองกุงศรีพี่น้อง
เป็นจั่งใดจ้ะวิวทิวทัศน์ สุดอลังการบ่จ้ะพุ่นเดี๋ยวสิพาข้ามไปเบิ่งพุ่นเพิ่น ยกสะดุ้งว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
เป็นแพเป็นเรืออยู่ฝั่งข้างบนกะ โอ
นี่คือสะพาน้ข้ามน้ำบ่
อืมสะพานข้ามแม่น้ำแม่น้ำหยังเหรอลำปาวบ่
แม่น้ำเขื่อนลำปาว
เขื่อนลำปาว
ระหว่างอำเภอสหัสขันธ์กับอำเภอ
อ๋อสหัสขันธ์กับอำเภอหยังหนองกุงศรี
หนองกุงศรีเชื่อมต่อหนองกุงศรี
อืม สะพานเทพสุดาความยาวสามกิโล สองข้างสองข้างสะพานนี่ก็จะเป็นทางเดินจะเป็น สำหรับจะมาวิ่งออกกำลังกายอยู่ด้าน สองฝั่งข้างทางเลยจ้ะ ส่วนตรงกลางก็ เป็นที่ถนนรถวิ่งรถแล่นนะจ๊ะ รถก็แล่นบ่ไหวดอกจะวิ่งซ่าๆชมวิวทิวทัศน์ไปนำพุ่นจ้ะ แถบข้ามหุ่นเพิ่นก็ ไป เฮ็ดหยังล่ะเพิ่นเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งบ่จ้ะฟังข่าว เดี๋ยวจะเก็บมาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนำกันเด้อจ้ะ ท่านได้สุดอยู่ในสะพานเส้นนี้สามกิโลว่าซั่นเพิ่นว่า ความยาวสามกิโลบ่แม่นธรรมดา นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์สะพานเทพสุดา เส้นทางสหัสขันธ์มากก็ได้เที่ยวภูสิงห์ภูขาวแม่นเบิดเลยจ้ะ นี่สิ้นสุดสะพานนี่ลงมานี่ก็เป็นหมู่บ้านจ้ะ เดี๋ยวสิพาไป เบิ่งชมวิวทิวทัศน์อยู่มุมนั่นเด้อจ้ะ
นิ่งสวย อย่าพึ่งนะ เอา
มาหาเลาะ เป็นยังไงจ้ะวิวทิวทัศน์ อลังการเลย แต่เขาก็ บรรยากาศจ้ะที่เก่า พระอาทิตย์ พระอาทิตย์กำลังตกพระอาทิตย์กำลังตก เป็นวิวทิวทัศน์พระอาทิตย์ตกดิน มาย่ามไหนกับย่ามค่ำย่ามนั่นแหละจ้ะเพราะว่า จะได้มาเก็บวิววิวอยู่ที่ สัน วันพรุ่งนี้ ภาพบรรยากาศอีกก่อนจ้ะ โอ้ สวยๆ บรรยากาศธรรมชาติเพิ่นตกปลาจ้ะ นั่น <laughs> สวยจ้ะสวยวิวบรรยากาศสุดยอด เดี๋ยวสิเลาะไปพุ่นอีกค่ะ ดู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 มุมนี้ มุมนี้เป็นไง เป็นยังไง สวยปะ บรรยากาศสุดยอด น่าสิ อันลงไป โอเคจ้าเดี๋ยวสิบ่เห็นอยู่บนสะพานอีก เดี๋ยวจะพาไปดูตรง
พี่น้องคะอันนี้คือวิวอยู่ที่บนสะพานนะคะ เป็นจังไดจ้ะ วิวบรรยากาศของจังหวัดกาฬสินธุ์สุดยอดครับบ่จ้ะอันนี้คือวิวบนสะพาน สะพานอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์สะพานหยังสิถามมาเด้ล่ะเนาะ สะพานเทพสุดาจ้า นี่คือจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านของอีฉันอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อจ้ะ ก็จะมีภูมิทัศน์วิวทิวทัศน์ที่สดสวยงดงามจังซี่ล่ะจ้ะถ้าหากผู้ใดอยากไปมา ผ่านมาทางสะพานเทพสุดาก็จะได้วิวบรรยากาศเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็จะมีวิวบรรยากาศ แบบนี้ล่ะจ้า สิบหกนาฬิกาเริ่มตั้งแต่ สิบหกนาฬิกา นี่จ้ะเป็นฟิวบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน ก็สิมีฟิวบรรยากาศ บ่ต้องไปเบิ่งกวางไก่จ้ะ ดูอยู่ที่กาฬสินธุ์สะพานเทพสุดา ก็ได้เด้อจ้ะไม่แพ้กันกับที่ อยู่ทาง แถบตะวันตะวันตกบ่ค่ะนี่ล่ะจ้ะอยู่ที่ สะพานเทพสุดาอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ มุมทางนี้ก็จะเป็นฝั่งหนองกรุงศรีจ้ะฝั่งหนองกรุงศรีก็ สุดยอดบ่จ้า นี่ล่ะคือคิดฮอด เอฟ ซี ที่น่าฮัก คิดฮอดพี่ฮอดน้องก็เก็บมาฝากจ้า ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์จ้า สวัสดีและขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ
สำหรับมุมนี้ก็จะ
มีการตกปลาเด้อจ้ะ เป็นจังไดจ้ะ วิวทิวทัศน์อยู่ที่ แถวหนองกุงศรีจ้ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นท่าปลาจ้ะ ท่าปลาอยู่ที่แถวหนองกุงศรีนะจ๊ะ ใครอยากไปชม หรือว่าสันทัดวิวธรรมชาติ แบบนี้ก็ไปเลยจ้า อยู่ที่ สะพานเทพสุดาแต่ตรงจุดนี้ก็อยู่แถวหนองกุงศรีจ้ะ อยู่หนองกุงศรีเด้อจ้ะ เป็นจังไดจ้ะ ผู้ใดอยากไปอยากชมกะ ไปได้เลยนะคะ ถ้าหากเวลาฝนตกกะสิบ่ปานใดล่ะจ้ะ อันนี้มัน พายุบ่ทันมาจ้ะ ก็จะมีภูมิทัศน์วิวทิวทัศน์ที่สวยงามอยู่อย่างนี้นะคะ บ่ต้องไปเที่ยวทะเลจ้ะ เที่ยวอยู่แถวกาฬสินธุ์บ้านของอีฉันนี่แหละจ้ะ ก็จะ สุดยอดเหมือนกันจ้ะ แต่ที่ส่วนมากวิวอยู่ที่นี่เขาก็จะไม่ค่อยลงเล่นน้ำนะคะ บ่ค่อยลงเล่นน้ำปานใดดอกจ้ะ เพราะว่า น้ำที่นี่ก็ค่อนข้างจะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง แล้วก็ที่ส่วนมากก็ทำการประมงค่ะ ทำการประมงนะ น่ารักมากๆ นั่นเห็นบ่จ้ะ ไปไส กะบ่ น้องๆนี่ก็จะ พุ่นนะว่ายน้ำต้อมแต้มต้อมแต้ม เก่งบ่จ้ะ เก่งบ่ น่ารักมาก พุ่นนะ ขึ้นมาแล้ว อ่า เห็นคนมากก็ขึ้นมาทักทายแล้วจ้ะ ก็ไม่ได้กลัว เพราะว่าเขาอยู่ที่นี่นะคะ เขาอยู่ที่นี่ เขาก็เลยไม่ได้กลัวอะไร สามารถว่ายน้ำลงน้ำอยู่ที่นี่ เหมือนบ้านเหมือนเฮือนเขาละจ้ะ เป็นจังใดจ้ะ น้องหมา อยู่ที่ กาฬสินธุ์ ก็จะมีฟิวบรรยากาศ ผู้ใดอยากได้ฟิวบรรยากาศจังซี่กะ ไปเที่ยวเลยจ้ะ อยู่ที่สะพานเทพสุดาจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็จะมีที่เที่ยว เยอะแยะไม่ว่าจะเป็นตกปลาหรือว่าจะตอนค่ำๆอย่างนี้ก็จะมาชมพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้นะคะ เป็นจังไดจ้า จังหวัดกาฬสินธุ์ของอีฉัน คันชอบคลิปนี้ก็ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้ปาลีแน่เด้อจ้ะ กุลปาลี ปาลีก็ได้แล้วแต่สิเอิ่นสิเหียกจ้ะ อันนี้ก็ ปาลีจ้ะ ปาลีภาพเลาะ ไปเบิดสุหม่องละจ้ะ เท่าที่เรามีโอกาส โอเคจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ที่